รถนิยมยูสคาร์สวัสดีค่ะ รถสวยเข้าใหม่ของมิววันนี้ คันนี้ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมากค่ะ คันนี้คือ Ford Everest 2.0 Titanium Plus 2WD 10 AT ปี 2018 ค่ะ สีดำพี่บึกคันนี้นะคะ แต่ง Wide Body F150 อเมริกา จัดทรงของดีทั้งคันของ Luxury Premium ทั้งคันนะคะ มาดูกันเลย คันนี้นะคะ แปลงหน้า แปลงท้าย แปลงทั้งคันนะคะ หน้าเราใส่เป็นชุด F150 นะคะ ตีโป่งทรงอเมริกาเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายเราแปลงเป็น Next Gen นะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละส่วนค่ะ คันนี้ขอให้ติดตามเถอะ คุ้มมากๆ แค่ชุดแต่งก็เกือบล้านแล้ว มาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะหล่อฝากระโปรงขึ้นมาใหม่เป็นทรง wide body นะคะ มาพร้อมรูระบายอากาศนะคะ แล้วก็สกู๊ปหน้าฝากระโปรงด้วยนะคะ สีดำสวยๆ เนียนๆ แบบนี้มาเลยใหญ่ๆ พี่บึกแบบนี้นะคะ ใครชอบแนวนี้รับประกัน ปกติเนี่ยแต่งแบบนี้รอรถประมาณ 1-2 เดือนนะคะ ลูกค้า แต่คันนี้เนี่ยลูกค้าออกรถไปก็ใช้งานได้เลยค่ะ กระจังหน้าตัวหนังสือ Ford FORD ใหญ่ๆ แบบนี้ให้ไปด้วยเลยค่ะ แปลงไฟหน้ามา นี่ไฟหน้าของแท้ของอเมริกานะคะ ลูกค้ามาเลยทรงนี้มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยสลักว่า Raptor ด้วยนะคะ มีโลโก้สลักให้สวยงามค่ะ สเกิร์ตด้านหน้านะคะ ติด มานะคะ ก็มารับกับชุด F150 นะคะ มาเป็นชุดของเขานะคะ ลูกค้ามาพร้อมไฟตัดหมอก 4 จุดเลยนะคะ เซ็นเซอร์ก็ใช้ได้ปกตินะคะ อันนี้ตีโป่งล้อใหม่ค่ะนี่โป่งล้อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ด้านหน้ามีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันค่ะ ยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ดีเซลคันนี้นะคะ ขนาด 2.0 ลิตร กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 180 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 420 นิวตันเมตรนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เดิมทั้งหมดนะคะ เราแปลงแต่ความสวยงามภายนอกนะคะ คันนี้เดิมๆ สภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งาน มาเลย มาดูรถได้เลยนะคะ โช้คอัพฝากระโปรงมีมาให้ด้วยนะคะ แม็กพี่บึกคันนี้นะคะ ให้ไปเลยล้อขอบ 22 ค่ะลูกค้า ใหญ่ๆ โตๆไปเลยนะคะ มารับกับชุดแต่งที่เป็นทรงรถถังเลยนะคะ มาคันนี้นะคะเป็นล้อแท้จากอเมริกานะคะ ยี่ห้อ Hostile นะคะ ลูกค้ามาพร้อมยาง 35 คู 12.5 R 22 นะคะ คันนี้ยางปี 23 ค่ะ ดอกเต็มๆ ใช้ได้ยาวๆนะคะ นี่ด้านในโช้คฟ็อกนะคะ โช้คฟ็อกคู่หน้าใส่มาเรียบร้อยนะคะ ซับแรงกระแทกได้ดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้บอกเลยว่าของดีของดีของแท้ของดีหมดทั้งคันนะคะ แค่ชุดแต่งก็คุ้มเกินราคารถไปแล้วนะคะ หูกระจกค่ะ หูกระจกอันนี้ก็แปลงมาใหม่นะคะ เป็นทรงใหญ่แบบสี่เหลี่ยมนะคะ ลูกค้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วย เปิดมานี่บันไดข้างเป็นบันไดข้างไฟฟ้าค่ะ เวลาเปิดปิดประตูนะคะ บันไดข้างตัวนี้ก็จะออกมาเองเลยพับเก็บเองนะคะ เดี๋ยวเราไล่ภายในเลย คันนี้ค่ะติดชุด Forged Carbon นะคะ ลายเดียวกับที่ Lamborghini ใช้งานนะคะ ทั้งชุดนี้ติดตั้งมาให้ใหม่ตรงคอนโซล ตรงมือเปิดทุกอย่างทำมาหมดเลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นชุด Forged Carbon เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสลักว่า Raptor ด้วยนะคะ คันนี้สวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ เบาะหนังอันนี้ก็หุ้มมาใหม่นะคะ เบาะหนังที่หุ้มมาให้ใหม่เนี่ยจะเป็นของรู้สึกว่า Coolmax นะคะเบาะหนังเนี่ยมันจะเป็นหนังแท้เลย แล้วก็เวลานั่งเนี่ยจะนุ่มนุ่มสเปคดีกว่าโรงงานอีกนะคะ ลูกค้าคันนี้อย่างที่บอกสีดำด้ายแดง สภาพเบาะ 100%เอาไปเลยค่ะ ท้ายรถคันนี้แปลงโฉมมานะคะ แปลงมาเป็นโฉม next gen โฉมปัจจุบันเลยนะคะ ลูกค้าด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยจอดให้อีก 4 จุดนะคะ เป็น body เดิมนะคะ เปิดมาฝาท้ายเป็นไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มี kick sensor ด้วยนะคะ สามารถเตะเปิดปิดฝาท้ายได้ เบาะแถว 3 คันนี้เป็นเบาะเดิมเบาะไฟฟ้าของตัวท็อปนะคะ แถว 3 ไฟฟ้าเนี่ยในตัว Everest นะคะ สามารถกดพับขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะคะ ผ้ายาง 5D มาให้เต็มคันเลยนะคะ สวยงามมากๆเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ สภาพ 100%เยี่ยมไปเลยท่อ HKS มาด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้โป่งๆ โล่งๆ วิ่งวิ่งเลย วิ่งดีมากนะคะ เหยียบแล้วปูดปาดเลยมาติดตั้งมาพร้อมคันเร่งไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ คันนี้ที่สุดในรุ่นแล้วนะคะ ลูกค้ามาดูความสวยงามภายในกันชัดๆเลยนะคะ นี่อย่างที่บอกลายนี้เป็นลายที่ติดตั้งอยู่ใน Lamborghini ด้วยนะคะ Forged Carbon ทั้งชุดเลยคอนโซลยกใหม่หมดนะคะแล้วคอนโซลของตัวของเดิมของเขาเนี่ยก็บุด้วยหนังนะคะ เนียนๆไม่มีลอกเลยนะคะ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็เปลี่ยนมาใหม่นะคะ มีสลักคำว่า Raptor ด้วย แล้วก็จับถนัดมือมากๆนะคะ อันนี้สวยงามมากๆค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบเดิมระบบไฟฟ้ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง 104,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถ 2 มือนะคะ ใช้งานน้อยมากค่ะมาคันนี้ติดตั้งนี่คันเร่งไฟฟ้ามาด้วยค่ะ ปรับได้ 3 ระดับนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เจ้าของเก่าของคันนี้เนี่ยทำดีทำถึงทำมาดีทุกอย่างนะคะ หน้าจอเดิมค่ะจากโรงงานนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเลยค่ะ คอนโซลสวยงามนะคะ ลูกค้าไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ สวยงามมากๆเลย เบาะหนังคันนี้เอาไปเลย 100%ค่ะ เครื่องเสียงของ Ford เนี่ยเขาเป็นที่ 1 อยู่แล้วนะคะ รับประกันว่าตึบมาไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปทำเลยค่ะไลท์ของ Everest ที่ค่ายอื่นในระดับเดียวกันไม่มีนี่ค่ะ หลังคา panoramic moonroof นะคะ เป็น glass roof นะคะ เปิดปิดด้วยม่านไฟฟ้าด้วยนะคะ มีม่านไฟฟ้าปิดอยู่นะ อันนี้มิวเปิดรอนะคะ แล้วก็สามารถเปิดโผล่หัวได้นะคะ ตรงกระจกครึ่งบนนี้นะคะทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งมากๆเลยนะคะ ไปเที่ยวไปรับลมเนี่ยสบายเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้เฉพาะตัวท็อปขับ 2 กับขับ 4 เท่านั้นนะคะ สักหลาดด้านบนนะคะ สวยงามไม่มีหย่อนไม่มีลอกไม่มีขุยนะคะ สะอาดสวยงามมากๆเลยนะคะ ปิดม่านไฟฟ้าได้ก็ทึบมาเหมือนเดิมนะคะ ตัวม่านบังแดด มาพร้อมกระจกสองหน้า ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็เบาะไฟฟ้าคันนี้ก็เป็นของคู่หน้าด้วยค่ะ แล้วก็แถว 3 ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังให้ดู ห้องโดยสารแถว 2 แถว 3 นะคะ กว้างโปร่งสบายนะคะเอเวอเรสต์เนี่ยนั่งสบายมากๆ ในบรรดารถยนต์ 7 ที่นั่งของค่ายอื่นเอเวอเรสต์สบายที่สุดแล้วช่วงล่างดีที่สุดนะคะ ลูกค้ามาตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มควบคุมแอร์ ของแยกโซนเลยนะคะ ในตัวปี 18 เนี่ยมันมีคอมแอร์มาให้ 2 ตัวนะคะ ลูกค้าอันนี้ก็คือปรับระดับปรับอุณหภูมิเองได้เลยนะคะสำหรับแอร์ของผู้โดยสารตอนแถว 2 แล้วก็แถว 3 นะคะ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ มี 230 โวลต์ 1 จุด แล้วก็ 12 โวลต์อีก 1 จุดนะคะ นั่งสบายๆ ลุคผู้บริหารเลยนะคะ อันนี้มีที่วางแขนด้วยนะคะ ในเบาะแถว 2 ตรงนี้กดออกมาก็จะเป็นที่วางแก้วค่ะ สวยงามมากๆ และอันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์สำหรับ winch ลากจูงนะคะ คันนี้มี winch ลากจูงติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือรีโมทของ winch นั่นเองนะคะ ใช้งานอันนี้ให้ไปหมดเลยนะคะ เจ้าของเก่าให้อะไรมาทางเต็นท์เราให้หมดเลยค่ะ พี่บึกคันนี้นะคะ F150 Wide Body อเมริกาจัดทรงมาพร้อมใช้งานราคาชุดแต่งเนี่ยเกินราคารถไปอีกนะ บอกเลยว่าคุ้มมากค่ะลูกค้ารถนิยมยูสคาร์เราขายราคาเพียง 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ดาวเพียง 199,000 บาทนะคะ แล้วผ่อน 84 งวด งวดละ 13,750 บาท โอ้โห ราคาสบายกระเป๋ามากๆนะคะ ลูกค้าได้ใช้รถหล่อๆแบบนี้นะคะ ลูกค้ามาดูรถมาลองขับกันก่อนได้นะคะ รถคันนี้อยู่ที่รถนิยมยูสคาร์ค่ะ มิวอยู่ในตลาดรถยนต์นานาบางบัวทองนะคะ อยู่ข้างๆโลตัสไซน้อย ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตาม contact ที่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอ หรือสอบถามทางของ location ก็ทักมาได้เลยนะคะ อันนี้ภาพหน้าร้านของเราเองนะคะ เราอยู่ล็อกคิว 94 นะคะ say hello กลิงกลางมาได้เลยนะคะ ลูกค้าจะซื้อสดก็ได้ไม่มี VAT นะคะ หรือว่าจะผ่อนก็ได้นะคะ รับปรึกษาปัญหาด้านสินเชื่อนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าทุกรูปแบบนะคะ ยังไง add ไลน์มาคุยกันก่อนได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ